สวัสดีครับ ทุกสัปดาห์นะครับสามคำถามที่ได้รับการลงคะแนนสูงสุดในเว็บไซต์ พี เอ็ม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผมก็จะมาตอบ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีสามคำถามที่ได้คะแนนสูงสุดครับคำถามแรกก็หนีไม่พ้นเรื่องของน้ำมันนะครับมาจากคุณน้ำแข็ง ซึ่งก็สอบถามว่าทำไม เรื่องของของทุนน้ำมันเรื่องของภาษีนั้นเนี่ย ไม่ได้ทำเหมือนกับตอนที่พูดไว้ในช่วงของการหาเสียงนะครับผมก็อยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการตัดสินใจในการที่จะจัดเก็บหรือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ดูจากภาวะในเรื่องของราคาในตลาดโลกเป็นหลักก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับที่ราคาน้ำมันลดลงไป สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยนะครับเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าพอขึ้นมาระดับ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับช่วงที่ผมเคย พูดไว้ในตอนหาเสียงนั้นหลักของเราก็คือว่าช่วงที่ราคาน้ำมันต่ำเนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้อง เก็บเงินเข้ากองทุนเพื่อเอาเงินกองทุนนั้นเนี่ยสามารถมาใช้ต่อสู้กับราคาน้ำมันที่แพงได้นะครับเวลาที่ราคาน้ำมันแพงงั้นพอถึงจุดที่มาถึงเจ็ดสิบเหรียญเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ารัฐบาลเริ่มต้นจากการลดราคาน้ำมันดีเซลลงไปสองบาทก่อนนะครับราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย ที่เราลดเพราะว่าเป็นราคาน้ำมันที่มีผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตแล้วก็เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ที่เป็นคนยากคนจน นะครับแล้วถ้าหากว่ามีการขยับสูงขึ้นไปอีกนะครับรัฐบาลก็จะเอาเงิน กองทุนและก็ในส่วนของภาษีสรรพสามิตเนี่ยมาแก้ไขต่อไปนะครับถ้าเราใช้ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับพอราคาน้ำมันขยับสูงขึ้นซึ่งขณะนี้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เหรียญ ต่อบาร์เรลเนี่ยเราก็จะไม่มีเครื่องมือในการมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เราก็ได้ตรึงในเรื่องของก๊าซหุงต้มในเรื่องของ เอ็น จี วี อันนี้ก็เป็นไปตามที่เคยหาเสียงไว้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ยังมีการตรึงค่า เอฟ ที นะซึ่งมีผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าไปจนถึงเดือนสิงหาคมปีหน้าด้วยนะครับ คำถามที่สองนะครับมาจากคุณ ยู เอ็น Mission สองพันแปด ซึ่ง ได้ให้ข้อมูลผมมาในเรื่องของปัญหาของพนักงานสอบสวน ทั้งในเรื่องของ การเลื่อนไหลตำแหน่งทั้งในเรื่องของค่าตอบแทนนะครับโดยได้พูดด้วยว่ามันไม่สอดคล้องกับเรื่องของกฎหมายที่กำหนดไว้ในเรื่องของตำรวจนะครับก็ขอเรียนนะครับว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผมจะรับไปนะครับแล้วก็ให้ทางกตช กตรได้รับทราบนะครับเพราะว่าขณะนี้ก็ยังมีการดำเนินการในการปรับโครงสร้างอยู่ส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่เป็นข่าวอยู่แล้วก็กำลังจะต้องมีการประกาศโครงสร้างใหม่นี้ใช้ประมาณเดือนกันยายนแล้วก็จะมีการ จัดวางคนลงเข้าสู่ โครงสร้างใหม่พร้อมๆกับการที่จะมีการโยกย้ายประจำปีเสร็จรอบนี้ไปแล้วล่ะครับก็คงจะต้องย้อนกลับมาดูข้อเสนอต่างๆนะครับรวมไปถึงตามข้อกฎหมายด้วยนะครับที่จะมาปรับปรุงโครงสร้างเพราะว่าผมก็เห็นด้วยนะครับว่าคนที่ทำงานจริงๆระดับทำงานจริงๆเนี่ยต้องการได้รับขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็พร้อมๆกันไปนั้นเนี่ยก็ต้องการให้กระบวนการของของเราซึ่งเป็น ต้นทานนะครับของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีความโปร่งใสและประชาชนมีส่วนร่วมได้ส่วนคำถามข้อที่สามนะครับ เป็นคำถามที่มาจากคุณนิชานะครับซึ่งได้แจ้งให้ผมทราบว่าไม่มีการมอบทุนของกระทรวงวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนมัธยมตอนปลายเพื่อไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและเอกในต่างประเทศนะครับ ผมต้องเรียนตรงๆเลยนะครับว่าผมเพิ่งทราบว่ามีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับและไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายในเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยรัฐบาลค่อนข้างชัดเจนว่าจะไม่มีการตัดหรือปรับลดนะครับขอเวลาผมที่จะไปตรวจสอบกับกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็จะไปดูว่าถ้าเป็นกรณีที่เกิดขึ้นเช่นนี้จริงนะครับก็จะมีการดำเนินการแก้ไขนะครับแล้วก็จะแจ้งให้ทุกท่านนะครับที่ได้มีความห่วงใยในเรื่องนี้ทราบผ่านทางอีเมลอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือสามคำถามในรอบสัปดาห์นี้ครับ